สวัสดีค่ะนักเรียน คุณครู APAI SILA ลักษณ์นะคะ วิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ หนังสือวรรณคดีลำนำ เรายังอยู่กันที่บทที่ 2 แม่ไก่อยู่ในตะกร้านะคะ ชั่วโมงนี้เรามาเรียนรู้เรื่องการอ่านเสริมบทเรียนค่ะเด็กๆเรามาเรียนรู้ร่วมกันนะคะ เรื่องการอ่านเสริมบทเรียน บทที่เราจะอ่านกันในวันนี้คือ โอเอวิหารลายนะคะ อยู่ในหนังสือวรรณคดีลำนำนะคะ เด็กๆสามารถอ่าน หลังจากที่อ่านพร้อมกับครูนี้ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ อยู่ท้ายบทที่ 2 เลยนะคะ อ้าวมาดูซิ อ่านได้ว่าอย่างไรบ้างเตรียมตัวค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะ ขึ้นต้นย่อหน้าใช่ไหมคะ ขึ้นต้นเรื่องเนี่ยต้องมีวรรคตอนที่ชื่อว่าย่อหน้าเห็นไหมคะ พร้อมนะคะ โอเอวิหารลายเป็นการสวดกาบ เป็นทำนองในสมัยอยุธยาแผ่นดินสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม เครื่องหมายไปยานน้อย ตัวเต็มของเขาคือตัวเต็มของคำนี้คือโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มีการฝึกซ้อมสวดมหาชาติคำหลวงตามวิหารเล็ก ที่รายล้อมพระอุโบสถ ผู้ใดสวดได้ดีจะได้รับคัดเลือกเข้าไปสวดถวายในพระอุโบสถวัดพระศรีสรรเพชญ์ ส่วนผู้ที่ยังสวดไม่ถึงระดับ จะให้สวดอยู่ตามวิหารรายจึงเรียกว่าโอเอวิหารลาย ค่ะอ่านกันต่อนะคะ ประเพณีการจัดให้เด็กมาสวดตามศาลาลายในวัดพระศรีรัตนศาสดารามเพิ่งมีขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์รัชกาลพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ต่อมาในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดนักเรียนอ่านหนังสือเรื่องใดก็ได้ตามที่ตนเล่าเรียน มาสวดในศาลาลายบริเวณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามเป็นทำนอง ยานีชบังสุรางคนัง ตามความถนัด ครั้นปลายรัชกาลพระบาทสมเด็จ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเรื่องที่ใช้สวดมีเพียงเรื่องเดียวคือกาพย์ พระชัย สุริยา หรือพระชัยสุริยาของสุนทรภู่ ในปัจจุบันยังมีการจัดนักเรียนมาสวดโอ้เอ้วิหารลายในวันพระช่วงเทศกาลเข้าพรรษา นอกจากนี้โอ้เอ้วิหารลายยังใช้เป็นสำนวนหมายถึงชักช้า อ้อยอิ่งทะเลถลาย เรื่อง โอเอวิหารลายก็จบไปแล้วนะคะเด็กๆการอ่านเสริมบทเรียนของเราบทที่2แม่ไก่อยู่ในตะกร้า เราก็ได้เรียนรู้กัน มาจนถึง เรื่องการอ่านเสริมบทเรียนแล้ว มาดูงานในวันนี้ของเราทำที่หน้า 35 36 37 38ในเล่ม ทักษะภาษานะคะหรือแบบฝึกหัดภาษาไทยนั่นเองนำขึ้นมาเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่หน้า 35 หน้า 35 ข้อ 5ในหนังสือนะคะเด็กๆเปิดไปพร้อมกับครูก็ได้นะคะ เปิดไปทำไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ อ่านคำ ในข้อ 5 ได้เลย โอเอวิหารลายหมายถึงอะไร เกิดขึ้นในสมัยใดปัจจุบันมักจัดเรื่องนี้ในช่วงเวลาใด เด็กๆก็เอาหนังสือภาษาพาที ขึ้นมาดู ขึ้นมาดูเลยนะคะเปิดไป ที่หน้า อ่านเสริมบทเรียน เด็กๆพิจารณา อ่านเสริมบทเรียนก็อยู่หน้าที่ 35 เหมือนกันเลย โอเอวิหารลายอยู่ในหนังสือในวรรณคดีลำนำหน้า 35 เหมือนกับในแบบฝึกเลย แต่คนละเล่มนะคะ โอเอวิหารลายหมายถึง คำ ความหมายอยู่ย่อหน้าแรกเลยนะคะเป็นการสวดกาบเป็นทำนอง แค่นี้เองนะคะเป็นการสวดกาบที่เป็นทำนอง คำถามต่อมาเกิดขึ้นในสมัยใดตอบสมัยอยุธยา และปัจจุบันมักจัดเรื่องนี้ในช่วงเวลาใดไปดู เกือบท้ายๆเลยนะคะ มีการจัดนักเรียนมาสวดโอเอวิหารลายในวันพระช่วงเทศกาลเข้าพรรษาค่ะ เด็กๆตอบให้ครบ มีคำถาม อยู่3คำถามตอบให้ครบเขียนเรียงกันไปด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัด เขียนให้สะอาดสวยงามนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ใครไม่เสร็จกลับไปดูหนังสือวรรณคดีลำนำ หน้าที่ 35 แล้วก็เขียนตามคำถามให้ครบ เขียนคำตอบให้ครบทุกคำถาม ไปต่อค่ะ ค่ะเรามากันที่หน้า 36หน้า 36เขาให้เราทำอะไรคะ บอกความหมายอธิบายและฝึกใช้คำคุณครูขอแนะนำ ให้เด็กๆนำหนังสือภาษาพาทีขึ้นมา แล้วก็อ่านทบทวน บทที่ 4 อาหารดีชีวีมีสุขยังจำได้ไหมคะปอและปอ กับคุณพ่อคุณแม่ไปออกกำลังกายที่สวน สมเด็จย่าใช่ไหมคะสมเด็จย่า ลองอ่านทบทวนดูแล้วเด็กๆจะเจอคำตอบ เรามาดูกันซิ ว่าเขาให้เราทำอะไรต่อ เนาะหลังจาก ไปอ่าน บทที่ 4 อาหารดีชีวีมีสุขทบทวนแล้วไปดูข้อ 1เรียงอักษรใหม่ให้เป็นคำที่มีความหมายตรงกับรูปภาพ ถ้าเด็กๆไปทบทวนเรื่องอาหารดีชีวีมีสุขในบทที่ 4 หนังสือภาษาพาทีเด็กๆจะตอบได้เลย ถูกต้องทุกภาพแน่นอนไปเปิดหนังสือภาษาพาที ดูนะคะในบทที่ 4มาดูข้อที่ 2 ค่ะ มาดูข้อที่ 2 ก็ยังอยู่ในบทที่ 4ในบทที่ 4 ภาษาพาทีคืออาหารดีชีวีมีสุขอยู่นะคะถ้าเด็กๆกลับไปทบทวนเด็กๆจะรู้ว่า คำแรกของเราคือคำว่า อะไรเอ่ยเด็กๆลองใส่งองูลงไป ตัวที่หายไป หลังสอเสือคืององู ใส่อีกหนึ่งตัวหลังกอไก่คือตอเต่า อ่านได้ว่าอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะคำว่าสังเกต คำที่เหลือเด็กๆลองหา ค้นหาด้วยตนเองดูนะคะเพราะเป็นคำศัพท์ที่เรียนผ่านมาและส่วนใหญ่อยู่ใน บทที่ 4 อาหารดีชีวีมีสุขหนังสือภาษาพาทีค่ะคุณครูขอเน้นนะคะคำตอบอยู่ในบทที่ 4 ทุกคำเลย ไปที่หน้า 37 ค่ะ หน้า 37 คำชี้แจง คำชี้แจงว่าอ่านแล้วเลือกคำมาเติม ใต้ภาพให้ถูกต้อง จากหนังสือเรียนวรรณคดีลำนำบทที่2เรื่องแม่ไก่อยู่ในตะกร้าเรากำลังเรียนกันอยู่ใช่ไหมคะ ส่วนบทที่4อาหารดีชีวีมีสุขเราเรียนผ่านมาแล้วก่อนที่จะมาเรียนบทที่2เรื่องแม่ไก่อยู่ในตะกร้านะคะ มาดู บทที่2แม่ไก่อยู่ในตะกร้าของเราคำที่กำหนดให้ คือคำว่ากี่คำว่าไทย คำว่าโอ่งคำว่าอ่างคำว่าไห คำว่าแคร่ คำว่าจ้องหน่อง คำว่าแฝก คำว่าตาเต็งคำว่าตาช่าง เด็กๆไป ดูรูปภาพ แล้วเลือกคำที่กำหนดให้ใส่ใต้ภาพให้ตรง ให้ตรงกันคำศัพท์กับรูปภาพให้ตรงกันนะคะ ภาพจะมีทั้งหมด1ภาพ มีทั้งหมด1ภาพ2ภาพ3ภาพ4ภาพ5ภาพ6ภาพ7ภาพ8ภาพ9ภาพ10ภาพค่ะเด็กๆ10ภาพ10คำ10คำ10ภาพจับคู่ภาพแล้วเติมคำให้ถูกต้องนะคะ ดูจากหนังสือวรรณคดีลำนำในบทที่2ได้เลยค่ะจากคำศัพท์ท้ายบทได้เลยนะคะ ต่อไปหน้า38 38แล้วนะ เติมคำว่ามะมอม้าสระอะนะมะ หรือกรออะกระ ลงในช่องว่างให้ คำ ตรงกับรูปภาพ เขาให้คำมา ครูจะเรียกว่าพยางค์ดีกว่าให้พยางค์มา แล้วให้เราเติมพยางค์ คำว่ามะกับพยางค์คำว่ากระใส่รวมกับพยางค์ที่กำหนดให้ใต้ภาพ แล้วจะได้ความหมาย หรือคำศัพท์ตรงกับรูปภาพคำแรก ภาพแรกคำว่ายม ควรจะใส่คำว่ามะ หรือคำว่ากระดีคะ ถูกต้องควรจะใส่คำว่ามะ รวมกับคำว่ายม กลายเป็นคำว่า มะยม ภาพต่อไป ดูในภาพนะคะ แล้วคำ หรือพยางค์ที่ให้มาคือคำว่าธง ควรจะใส่คำว่ามะหรือคำว่ากระ คะ เลือกเลยค่ะเด็กๆถูกต้องค่ะ ควรใส่คำว่ากระ รวมกับคำว่าธง กลายเป็นคำว่ากระทง ส่วนที่เหลือเด็กๆทำเองเลยนะคะ ให้เลือกระหว่างสอง คำคำว่ามะกับคำว่ากระ เลือกได้ภาพละหนึ่งคำ แล้วเอาไปรวมกับคำที่เขามีมาให้ แล้วจะได้ความหมายตรงกับรูปภาพนะคะ ภาพต่อไปคำว่าดูก ควรจะใส่มะหรือกะ ภาพต่อไปคำว่าบอก ควรจะใส่คำว่ามะหรือกะดีคะ ภาพต่อไปคำว่ากอก เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งควรจะใส่คำว่ามะหรือกะดี ภาพต่อไปคำว่าดึง ควรจะใส่คำว่ามะหรือกะดีให้เลือกให้ ถูกต้องนะคะเด็กๆ ดูภาพเลยค่ะเด็กๆ ดูภาพแล้วก็ดูคำที่เขากำหนดให้ แล้วเราก็เลือกคำว่ามะ หรือคำว่ากระ ใส่ลงไปรวมแล้วจะได้ความหมายตรงกับภาพ คำว่าบุงภาพนี้อ่านว่าบุง ภาพต่อมาอ่านว่าแว้ง ภาพต่อมาอ่านว่าถาง ภาพต่อมาอ่านว่าบอง อ่านว่าบอง ควรจะใส่ คำไหนนำหน้าไปดีระหว่างคำว่ามะ กับคำว่ากะใส่ให้ถูกต้องนะคะเด็กๆ การเรียนรู้วันนี้ก็จบแล้วค่ะเด็กๆ ทำแบบฝึกหัดครบทุกหน้าครบทุกข้อเรียบร้อยแล้วถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูนะคะ สวัสดีค่ะ